เช้านี้จะฟังต่อนะครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าใครยังจำได้ใครไม่ได้ฟังไปฟังนะครับเพราะว่าคิดว่ามันเป็นรากฐานที่ดีในการดำเนินชีวิตของเรากับพระเจ้า เช้านี้เราจะไปกัดฟังต่อเรื่องพระเจ้าต้องการอะไรจากเราจากพระธรรมโยชูวาบทที่5ข้อ10ถึงข้อที่15เมื่อเราถามว่าพระเจ้าต้องการอะไรจากเรา คำตอบกว้างๆในเชิงหลักการของพระคัมภีร์คือพระเจ้าต้องการใจของเรา เวลาเราให้ใจของเรากับอะไรตัวเราก็จะตามไปด้วยทรัพย์สินเงินทองก็จะตามสิ่งที่เราให้ใจไปเวลาสิ่งที่เรามีความคิดก็จะทุ่มลงไปกับสิ่งที่เราได้ให้ใจของเราไป จะกินจะนอนก็คิดถึงแต่สิ่งนั้น จึงไม่แปลกที่พระเจ้าเองต้องการใจของเรา ถ้าจะตอบให้เป็นรูปธรรมเป็นการกระทำมากขึ้นพระเจ้าเองต้องการให้เราให้พระเจ้ามาก่อนในชีวิตประจำวันของเรา ให้พระเจ้ามาก่อนในทั้งชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเป็นการ วางเป้าหมายของชีวิตคือให้พระเจ้ามาก่อนในทุกๆด้านของชีวิต ให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณมาก่อนให้อาณาจักรของพระเจ้ามาก่อนให้คริสตจักรของพระเจ้ามาก่อน ที่บอกว่าให้พระเจ้ามาก่อนคงไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลย คงไม่ได้หมายความว่าเราทิ้งความรับผิดชอบต่างๆแต่กำลังหมายถึงการให้ลำดับความสำคัญในชีวิตประจำวัน แล้วก็ให้ลำดับความสำคัญในตลอดทั้งชีวิตของเราขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้คือให้พระเจ้ามีความสำคัญในชีวิตของเรา หลายครั้งก็ตามแม้เราจะให้พระเจ้ามาก่อนในชีวิตเหมือนกับหลายคนในการเดินพระเจ้า อัครทูตคนของพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมแม้หลายครั้งเราให้พระเจ้ามาก่อนในชีวิต แต่ก็อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราและเราต้องการจะหาคำตอบด้วยว่าเหตุการณ์นั้นๆทำไมเกิดขึ้นกับเราและเราควรจะตอบสนองกับพระเจ้าอย่างไรในเหตุการณ์ที่มีความเฉพาะเจาะจง เราจึงต้องแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าในเหตุการณ์อย่างเจาะจงว่าควรจะแต่งงานกับใครมีงาน 2-3 งานให้เลือกเราควรจะทำงานแบบไหนปัญหาที่เราเจอมีคอนฟ lict ในความสัมพันธ์เราควรจะตอบสนองพระเจ้าอย่างไร แน่นอนว่าทำอย่างไร เป็นวิธีการแต่ลึกไปกว่าทำอย่างไรคือใจของเราให้พระเจ้ามาก่อนไหม เราเลือกพระเจ้าก่อนไหมเรารักพระเจ้าก่อนไหมถ้าใจเราถูกเดี๋ยววิธีการมันค่อยๆปรับได้แต่พอใจผิดหลายครั้งก็เลือกวิธีการที่ผิดพอใจไม่ถูกต้องหลายครั้งก็เลือกเรียกว่า shortcut เลือกทางลัดและสุดท้ายเองก็ไปไม่ถึงในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้กับเรา พระเจ้าจะค่อยๆเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์มากขึ้นเมื่อใจเราถูกต้องกับพระองค์ เช้านี้อยากจะอ่านให้ฟังนะครับโยชูวา10ข้อ15บทที่5ข้อ10ถึง15แล้วเดี๋ยวเราจะฟังต่อด้วยกันว่าพระเจ้าต้องการอะไรจากเราจากมุมมองของพระคัมภีร์โยชูวาตอนนี้ ฝ่ายอิสราเอลได้ตั้งค่ายที่กิลกาลเขาถือเทศกาลปัสกาในวัน วันที่14เวลาเย็นณที่ราบเยริโค วันรุ่งขึ้นหลังเทศกาลปัสกาวันนั้นเองเขาก็รับประทานอาหารประทานผลอันเกิดจากแผ่นดินคือขนมปังไร้เชื้อและข้าวคั่ว ตั้งแต่วันรุ่งขึ้นมานาก็ขาดไป คือเมื่อเขาได้รับประทานผลจากแผ่นดินคนอิสราเอลไม่มีมานาอีกเลยในปีนั้นเขารับประทานผลจากแผ่นดินคานาอัน เหตุการณ์ตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่อิสราเอล ข้ามจอร์แดนมาแล้วขาเหยียบที่ดินแดนคานาอันแล้ว หลังจากเขาถือเทศกาลปัสกาเสร็จปุ๊บเขาก็กินอาหารที่แผ่นดินนั้นพอป่าเข้าไปปุ๊บ เป็นสัญลักษณ์ว่ามานาจะหยุดตกในวันต่อไป เพราะอะไรเพราะเขาได้รับประทานผลจากแผ่นดินของคานาอันแล้ว ตื่นเช้าขึ้นมาปรากฏว่าไม่มีมานา ความผิดปกติเกิดขึ้น ความเคยชินตลอด40ปีตื่นเช้ามาหน้าที่คือเดินไปเก็บมานาแต่เช้าวันนี้ไม่มีมานาตกในแผ่นดินคานาอัน เราได้เรียนรู้จากครั้งที่แล้วว่าเหตุการณ์แรกมี2เหตุการณ์นะครับวันนี้อ่านแค่เหตุการณ์แรก เหตุการณ์แรกคือมาเมื่อมานาหยุดตกพระเจ้าต้องการอะไรจากเราเราได้ฟังคร่าวๆคือพระเจ้าต้องการให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น หรือพระเจ้าต้องการให้เราเติบโตมากขึ้นในการรู้จักพระเจ้านั่นคือสิ่งแรกที่เราได้เรียนรู้ในสัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้ว่าเมื่อมานาหยุดตก ไม่ได้เป็นการลงโทษจากพระเจ้า เมื่อมานาหยุดตกมานาเล็งถึงการจัดเตรียมมานาเล็งถึงพระพรมานาเล็งถึงการดูแลการจัดเตรียมการจัดสรรการปกป้องการอวยพร ที่เคยได้รับมาทุกวันใหม่ทุกเช้ามีทุกวันแต่เช้าวันนี้ดูเหมือนมันไม่ได้รับ ครั้งใดที่มานาหยุดตก ครั้งใดที่คนที่เขาเคยช่วยเหลือเราวันนึงก็บอกว่าวันนี้ช่วยเหลือต่อไปไม่ได้แล้วนะครั้งใดที่คนบอกให้ยืมรถตลอดเวลาวันนี้บอกว่ายืมไม่ได้แล้วนะคนบางคนอาจจะช่วยเราในบางเรื่องทุกครั้งที่เราร้องขอมีวันนึงก็บอกเขาช่วยเราไม่ได้แล้วเป็นไปได้ว่าน่าอาจจะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการที่มานาหยุดตกอย่าไปโกรธเขาอย่าทำให้รู้สึกว่าเราถูกปฏิเสธและบาดเจ็บ เราต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นผมบอกให้ว่าครั้งใดที่ท่านถูกปฏิเสธ ครั้งนั้นเป็นจุดตัดระหว่างความเป็นเด็กกับความเป็นผู้ใหญ่ เห็นด้วยไหมครับ บางทีแค่ขอเรื่องเล็กๆน้อยๆนะช่วยเอาขยะไปทิ้งหน่อยได้ไหมไม่ โหเจ็บเลยนะถูกไหมไม่ไอ้คำไม่คำเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าสั่นสะเทือนไปถึงรากฐานฝ่ายวิญญาณเลยว่าเราจะเป็นเด็กหรือเราจะเลือกที่จะเป็นผู้ใหญ่เอาไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวข้างหน้าขอใช้ทีถ้าไม่ก็ไม่เป็นไรพูดไม่สัก100 ครั้งจนเราชินอ่ะเดี๋ยวเราก็ไม่กลัวคำว่าไม่แล้วถูกไหมฮะ คืออย่าเป็นคนที่เจ็บปวดอะไรง่ายจนเกินไปจนไปสั่นสะเทือนถึงรากฐานฝ่ายวิญญาณของเรา มานาหยุดตก พระเจ้าต้องการให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นพระพรตอนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นพระพรที่มาจากสวรรค์ ส่วนพระพรที่จะได้จากแผ่นดินคานาอันจะเป็นพระพรที่มาจากดิน แต่พระพรที่จะได้จากดินนั้นต้องได้จากการลงแรงจากการกวานการเก็บเกี่ยวความสัตย์ซื่อเรียนรู้สิ่งที่ได้มาและเอากลับไปถวายที่พระนิเวศของพระเจ้า ในวันที่มานาหยุดตกโยชูวาและอิสราเอล ไม่ได้หวั่นไหวมากนักเพราะอะไรครับเพราะเป้าหมายยังไม่เปลี่ยน ยังเตรียมตัวที่จะไปบุกเมืองเยริโคเหมือนเดิมชีวิตเขายังจดจ่ออยู่ที่เยริโคอยู่ที่คานาอันอยู่ที่การทรงเรียกไม่ได้อยู่ที่มานา มานาหยุดตกใจอาจจะสั่นๆนิดนึง อาจจะต้องปรับตัวปรับใจนิดนึงแต่ไม่เคยปรับเป้าหมายไม่เคยเปลี่ยนสายตาที่จะมองไปที่พระสัญญามองไปที่เมืองเยริโคว่านั่นคือเป้าหมายต่อไปที่พระเจ้าเรียกให้เขาทำ เมื่อมานาหยุดตกสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากท่านคือยังไปเยริโคเหมือนเดิม mission ที่พระเจ้าให้กับเราในการดูแลคนในการประกาศในการสร้างสาวกในการมีส่วนในการสร้างคริสตจักรมีส่วนในการสนับสนุนงานพระเจ้าเราไม่ได้เปลี่ยนถูกไหมครับ แม้มานาจะหยุดตกนั่นคือมุมมองของพระธรรมตอนนี้ ใจจดจ่ออยู่ที่การทรงเรียกไม่ได้อยู่ที่มานาไม่ได้อยู่ที่พระพร ไม่เคยเปลี่ยนเป้าหมายไม่เคยปรับเป้าหมาย เช้านี้เองเราจะฟังในมุมมองที่รายละเอียดที่ลึกขึ้นว่าเมื่อมานาหยุดตก นอกจากความเป็นผู้ใหญ่แล้วเราจะมาดูว่า ผู้ใหญ่ที่เขาตอบสนองยังไงเมื่อมานาหยุดตกผู้ใหญ่ตอบสนองยังไงเมื่อวันหนึ่งพระพรที่เคยได้และพระเจ้าหยุด ให้พระพรเหล่านั้นกับเรา สิ่งแรก เปลี่ยนกรอบความคิดและวิธีคิด ต้องเปลี่ยนวิธีคิด อิสราเอลเนี่ยอยู่เป็นทาสประมาณ400 ปีในแผ่นดินอียิปต์ ความเมื่อเป็นทาสมายาวนานหลาย generation จึงมีความเคยชินในเรื่องของชีวิตประจำวัน ตื่นมารู้ว่าต้องทำอะไรต้องไปออกแรงไปทำงานหนักกลับมามีข้าวกินนอนเสร็จตื่นมาไปทำงานถูกใช้แรงงานอย่างหนัก เขาเรียกว่าเขาคาดเดาได้ว่าแต่ละวันจะเกิดขึ้นมีอะไรจะเกิดขึ้นเขาเคยชินกับ routine มีหลายคนเคยชินกับ routine ถ้ามีอะไรมาเปลี่ยนรู้สึกว่าหงุดหงิดรู้สึกรับไม่ได้โดยเฉพาะอะไรที่เข้ามาแทรกระหว่างสัปดาห์ระหว่างวันหรือระหว่างแผนงานของเขาที่ทำให้เขาเกิดความไม่มั่นคง แม้เขาจะเป็น thai แล้วเมื่อออกมาจากอียิปต์อยู่ในถิ่นทุรกันดารแต่กรอบความคิดและวิธีคิดยังเป็นทาสอยู่พูดง่ายๆคือว่ายังมี slavery mindset คือเพิ่งก้าวออกมาจากคานาอันได้ไม่นานหรือต่อให้อยู่ในถิ่นทุรกันดารประมาณ40กว่าปีแต่ความคิดหลายคนไม่ได้เปลี่ยน ถ้าเราจำได้ออกมาจากอียิปต์ได้ประมาณ7วันไปถึงทะเลแดง เมื่อเขารู้ว่าข้างหน้าคือทะเลแดงข้างหลังคือกองทัพอียิปต์คนเหล่านี้ร้องบอกว่าอยากจะกลับไปอียิปต์ คือเพิ่งออกจากทาสบอกขอกลับไปเป็นทาสเหมือนเดิมอันนั้นคือ slavery mindset คือวิธีคิดของความเป็นทาสยังมีอยู่ อพยพ14ข้อ10ถึง12เมื่อฟาโรห์เข้ามาใกล้ชนชาติอิสราเอลเงยหน้าดูขึ้นดู เมื่อเห็นชาวอียิปต์ติดตามมาก็เกิดความกลัวยิ่งนัก คนอิสราเอลจึงร้องทูลพระเจ้าเขาบอกโมเสสว่าหลุมฝังศพในอียิปต์ไม่มีหรือ คือพูดง่ายๆขอตายในอียิปต์ดีกว่านึกออกไหมหลุมฝังศพในอียิปต์ไม่มีหรือ คือพูดขอ ตายในอียิปต์ดีกว่ามาตายในแผนการพระเจ้าอันนั้นคืออารมณ์ประมาณนั้น ท่านจึงพาเราออกมาตายในถิ่นทุรกันดารทำไมหนอท่านจึงพาเราออกมาจากอียิปต์ พวกเราบอกท่านในอียิปต์แล้วไม่ใช่หรือว่าปล่อยพวกเราแต่ตามลำพังให้พวกเรารับใช้ชาวอียิปต์เถิด คือแทนที่บอกว่าให้พวกเรารับใช้พระเจ้าตายในถิ่นทุรกันดารแต่ได้รับใช้พระเจ้าดีกว่าตายในอียิปต์ คนเหล่านั้นไม่ได้คิดอย่างนี้ mindset เขายังไม่เปลี่ยน เพราะการรับใช้ในอียิปต์นั้นก็ดีกว่ามาตายในถิ่นทุรกันดาร พี่น้องเราต้องรู้เสมอว่าการตายในแผนการพระเจ้าดีกว่ารับใช้อียิปต์ถูกไหมครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าอยากจะเปลี่ยน mindset เขาแต่ว่าทาส คิดไม่ได้ mindset แบบทาสเนี่ยคิดแบบนี้ไม่ได้ คนเหล่านี้เป็นทาสมานานจึงไม่คุ้นเคยกับการผจญภัยจึงไม่คุ้นเคยกับการที่ต้องเผชิญสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ ไม่ชอบเสี่ยง คือชีวิตนี้ขอความมั่นคงขอให้มีข้าวกินขอให้มีซุปกินถ้าไปอ่านต่อเรื่อยๆขอให้มีซุปกินขอให้มีข้าวกินขอให้มีที่นอนที่นอนดีและตื่นเช้ามาเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอแค่นี้เองชีวิตนี้ขอแค่นี้ แทนที่จะมองว่าพระเจ้าช่วยเราแล้วและพระองค์จะช่วยเราอีก แต่ mindset แบบทาสคิดแบบนี้ไม่เป็น แทนที่จะมองว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เรื่องยากๆพระเจ้าทำเพื่อเรามาแล้วคืออะไรครับคือปลดปล่อยเขาออกจากอียิปต์เรื่องทะเลแดงอยู่ข้างหน้าไม่น่าจะยากเกินไปสำหรับพระเจ้าถูกไหมครับ แต่ความคิดแบบทาสคิดอย่างนี้ไม่เป็น แทนที่จะคิดว่าพระเจ้าสัญญาแล้วว่าจะประทานแผ่นดินคานาอันให้กับคนของพระเจ้า และพระเจ้าจะต้องสัตย์ซื่อและทำให้สำเร็จ แทนที่จะคิดอย่างนี้แต่คนมี mindset แบบทาสคิดแบบนี้ไม่เป็น หลายครั้งเรามี mindset แบบทาส เรายอมเป็นทาสหลายๆสิ่งยกเว้นเป็นทาสของพระเจ้าหลายครั้งเราวางแผนการของชีวิตคือไม่ได้พระเจ้ามาก่อนไม่ได้ความรอดมาก่อนคนมากมายรอความรอดแต่ไม่มีใคร ไปนำเข้ามาสู่อาณาจักรพระเจ้าหลายครั้งเราคิดอยู่อย่างเดียวว่าตัวเราครอบครัวเราการเรียนเรา business เราคือถ้าชีวิตคิดอยู่แค่นี้พระเจ้าก็รู้ว่าใจของท่านทำด้วยอะไร แต่ถ้าใจของท่านเป็นใจที่ใหญ่ขึ้น เห็นแก่อาณาจักรเห็นแก่พระมหาบัญชาเห็นแก่คนที่ยังไม่รอด ใจแบบนี้คือใจที่พระเจ้าแสวงหาและใจแบบนี้เป็นใจที่จะอยู่ในอียิปต์พระเจ้าก็ยกชูจะอยู่ในแผ่นดินทุรกันดารพระเจ้าก็ยกชูจะอยู่ในคานาอันพระเจ้าก็ยกชูเมื่อใจถูกต้องอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าใจไม่ถูกต้องต่อให้ไปอยู่ที่ดีที่สุดหลายครั้งพระเจ้าก็สนับสนุนท่านไม่ได้ คนเหล่านี้ มีความคิดแบบทาส คิดว่ามันไม่คุ้มที่จะตามพระเจ้าไปถึงที่สุดเพราะว่าดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยสนุกเดินในถิ่นทุรกันดารดูเหมือนว่า เราขาดโอกาสหลายๆสิ่งเมื่อเราต้องเดินไปในที่น้ำลึกกับพระเจ้ามากขึ้นความคิดแบบทาส ยอมตาย ในอียิปต์ได้แต่ไม่ยอมอยู่เพื่อพระเจ้า น่าเศร้าถูกไหมครับ คำว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นชื่อใหม่ของยาโคบ มีเหตุการณ์ตอนหนึ่งยาโคบปล้ำสู้กับพระเจ้าแล้วเขามีชัยชนะเขาจึงขอพรจากพระเจ้า และหนึ่งในพระพรที่พระเจ้าให้กับยาโคบคือการเปลี่ยนชื่อเขาจากยาโคบเป็นอิสราเอล ปฐมกาล32ข้อ24ถึง28ยาโคบอยู่ที่นั่นแต่เพียงผู้เดียวมีบุรุษผู้หนึ่งมาปล้ำกับเขาจนเวลารุ่งสางเมื่อบุรุษนั้นเห็นว่าจะชนะยาโคบไม่ได้ ก็ถูกต้องที่ข้อตะโพกของยาโคบขณะที่ปล้ำสู้กันข้อต่อยาโคบก็เคล็ดบุรุษนั้นจึงว่าปล่อยเราไปเถิดเพราะใกล้สว่างแล้วแต่ยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้ท่านไปนอกจากที่ท่านจะอวยพรข้าพเจ้า บุรุษนั้นจึงถามยาโคบว่าเจ้าชื่ออะไรยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าชื่อยาโคบ บุรุษนั้นจึงว่าเขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบต่อไป แต่จะเรียกเจ้าว่าอิสราเอลเพราะเจ้าสู้กับพระเจ้าและมนุษย์และได้ชัยชนะ คำว่าสู้กับพระเจ้าและมนุษย์เป็นไปได้ว่านั่นคือพระเยซูที่มาเยี่ยมเยียนยาโคบในเวลานั้นเป็นพระเจ้าแล้วก็เป็นมนุษย์และได้ชัยชนะ ยาโคบตลอดชีวิตเขาต้นๆเนี่ยคือเขาไม่เคยทำอะไรให้พระเจ้าพอใจเลยเขาเป็นคนทริกกี้เขาเป็นคนเอาเปรียบคนอื่นเขาเป็นคนขี้โกง แต่มาเนี่ยบทเนี่ย32เนี่ยวันนั้นแหละเขาชนะใจพระเจ้า เขาบอกว่าผมรู้ว่าผมเป็นคนขี้โกง แต่ขอสักครั้งได้ไหมขอพระเจ้าอวยพรผม และเขาชนะใจพระเจ้าแม้เขาเจ็บนะครับ แต่โพกแบบเจ็บแล้วนะแต่ยังกอดสู้อยู่คือยังไงก็จะไม่ปล่อยพระเจ้ายังไงชีวิตนี้ต่อให้เจ็บแค่ไหนก็จะขอให้ได้น้ำพระทัยพระเจ้า เขาชนะใจพระเจ้าและการชนะใจพระเจ้าครั้งเดียวทำให้ชีวิตของเขารับพระพรตลอดชีวิต ชนะใจพระเจ้าแค่ครั้งเดียวนะครับวันนั้นพระเจ้าบอกว่าฉันจะเปลี่ยนชื่อเจ้าเป็นอิสราเอลเพราะเจ้าปล้ำสู้กับพระเจ้าและมนุษย์และเจ้ามีชัยชนะหลังจากนี้เราจะอวยพรเจ้าให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ ถ้าดำเนินชีวิตกับพระเจ้าและชนะใจพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยให้ท่านชนะปัญหา การรู้ใจพระเจ้ามีความมีพลังมากกว่าการมีความเชื่อ และการทำตามใจพระเจ้าเหมือนดาวิดพระเจ้าบอกว่าเราจะไม่ลืมเจ้าเลยและจะไม่ลืมพงศ์พันธุ์ของเจ้าเลยเพราะว่าเจ้ามีใจให้กับเราคำถามคือเดินกับพระเจ้ามากขึ้นเนี่ยเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราจะรู้ว่าความเชื่อไม่ใช่เป็นเรื่องหลักที่พระเจ้ามอง ไม่ใช่ความเชื่อไม่สำคัญนะครับความเชื่อเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ง่ายที่สุด ที่พระเจ้าหยิบยกให้คนของพระเจ้าเพื่อเขาจะรับความรอดเป็นเงื่อนไขที่ง่ายที่สุดเหมือนเด็กอ่ะเชื่อป๊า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 จะทำให้เชื่อหม่าม้าคือความเชื่อมันแค่นั้นเอง แต่ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือรักพระเจ้าสุดใจจนยอมให้ชีวิตของเรากับพระเจ้าเหมือนพระเยซูรักเราและให้ชีวิตกับเรานั่นคือความรัก อย่าคิดว่าความเชื่อไม่สำคัญสำคัญแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่สุดพระเจ้าต้องการให้เรามีความเชื่อเพื่อเราจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากจนวันหนึ่งเรารักพระเจ้า และรักคนอื่นเหมือนรักตัวเอง ความรักคือไปไกลกว่าความเชื่อ เรารักพระเจ้าแค่ไหนเราก็กล้าให้พระเจ้าแค่นั้น เรากล้ารักเรารักพระเจ้าแค่ไหนเรารู้จักพระเจ้าแค่ไหนเราก็กล้าที่จะให้อนาคตของเรากับพระเจ้ากับคริสตจักรของพระองค์ ผมเคยแบ่งปันว่าผมไปอยู่โบสถ์ไหนผมก็ตอนเมื่อก่อนเป็นสมาชิกก็บอกว่าจะ commit กับโบสถ์นี้ แล้วก็ให้ชีวิตกับโบสถ์นี้จนวันหนึ่งพระเจ้านำเราไปโบสถ์ไหนก็คือมาที่นี่ก็คือพระเจ้ารักคริสตจักรยังไงเราก็อยากจะรักคริสตจักรแบบนั้นถูกไหมครับ นั่นคือ mindset ของ christian เหตุการณ์ตอนนี้เองยาโคบชนะใจพระเจ้า แต่อียิปต์ไม่ชนะใจพระเจ้า อยู่ในถิ่นทุรกันดารเพิ่งออกมาไม่เกิน7วันเขาไม่ชนะใจพระเจ้าเลยและอยากจะกลับไปอียิปต์พระเจ้าก็โกรธมาก mindset ของทาสจะคิดแต่ตัวเองเท่านั้น จะไม่ได้คิดถึงภาพที่ใหญ่กว่า เขาเป็นไทแล้วแต่ความคิดยังเป็นทาสอยู่สุดท้ายก็ไม่ได้รับสิ่งดีที่สุดวันนี้ท่านเป็นไทแล้วถูกไหมครับคนคิดแบบคนที่เป็นไท ส่วนคนที่ มี mindset แบบทาสหลายคนตายในถิ่นทุรกันดาร และก็มีคนรุ่นใหม่เกิดขึ้น ที่กำลังจะเข้าสู่คานาอันและแน่นอนว่าคนรุ่นใหม่แม้จะมีความคิดแบบทาสน้อยลง มีความคิดแบบ slave น้อยลง แต่มันมีกรอบความคิดใหม่ที่คนเหล่านี้มีเขาเรียกว่ามานา mindset คือมีความคิดแบบมานา คืออะไรครับคือแต่ละวันฉันได้สิ่งเพียงพอจากพระเจ้าอยู่แล้วตื่นมาก็มีกินกลับไปนอนตื่นมาไปเก็บมานาก็มีกินคือพระเจ้าเลี้ยงดูฉันทุกวันพระองค์เป็นผู้จัดเตรียมฉันพอใจแค่นี้ก็พอแล้วพูดง่ายๆคือ ได้ไปสวรรค์ก็พอแล้ว ได้ออกจากอียิปต์เป็นไทก็พอแล้วแค่ขอพระเจ้าอวยพรให้เรามีเพียงพอในเรื่องนี้เรื่องนั้นก็พอแล้วคือชีวิตนี้ไม่ได้หวังอะไรมาก ไม่ได้หวังบำเหน็จรางวัลอะไร คือคนเหล่านี้ตื่นมาเคยชินลองนึกดู40ปีเกิดมามีอะไรกินกลับมานอนมีอะไรกินกลับมานอนวันหนึ่งจะต้องไปหาข้าวกินเพราะมานาหยุดตกไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะอะไรเพราะมันคุ้นเคยกับการดูแลของพระเจ้า จะลุกขึ้นสู้เนี่ยไม่ง่ายนะเพราะว่าเขาไม่เคยถูกเทรนให้ลุกขึ้นสู้ตามลำพัง มีคนสองคน คือโยชูวากับคาเลบคนสองคนนี้อยู่มา3แผ่นดิน แผ่นดินแรกคือแผ่นดินอียิปต์เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นทาส เป็นดินแดนที่ขัดสนมีความลำบากไม่มีเสรีภาพ ดินแดนที่สองที่สองคนนี้อยู่เขาเรียกว่าดินแดนถิ่นทุรกันดาร เป็นสัญลักษณ์ของความเพียงพอแต่มีเพียงพอแค่เพื่อตัวเองเท่านั้นจำได้ไหมครับพอมานาตกพระเจ้าบอกให้ไปเก็บเพียงเพื่อตัวเอง เพียงเพื่อแค่ครอบครัวไม่ได้มีเหลือให้กับใครเลย นั่นคือดินแดนแห่ง อะไรเขาเรียกว่าถิ่นทุรกันดารเป็นไทมีเสรีภาพ แต่มีเพียงพอแค่นั้น แล้วก็อาจจะลำบากในการดำเนินชีวิต พระเจ้าให้เก็บมานาเพียงพอสำหรับตัวเองคือ1โอเมอร์ต่อวัน1โอเมอร์คือประมาณ 3.6 ลิตร แผ่นดินที่3คือแผ่นดินคานาอันเป็นสัญลักษณ์ของพระพรที่มากเกินพอ คนเหล่านี้สามารถรับพระพรและเป็นพระพรกับคนอื่นต่อได้คนเหล่านี้สามารถรับพระพรและสามารถสร้างอาณาจักรสร้างคริสตจักรของพระเจ้าสร้างวิหารของพระเจ้าได้ เขาได้เข้าคานาอันคือเขาได้เข้าสู่ศูนย์กลางน้ำพระทัยของพระเจ้าตอนอยู่อียิปต์เป็นทาส ตอนอยู่ถิ่นทุรกันดารเป็น thai ตอนอยู่คานาอันเป็นผู้ชนะ เราจึงเห็น journey ของคนเหล่านี้ ว่าเขาเจออะไรบ้าง ดังนั้นเองถึงจุดหนึ่ง christian หลายคนแค่คิดว่าขอแค่รอดก็พอแล้ว ขอให้แค่ได้ไปโบสถ์ก็พอแล้วขอแค่พระเจ้าดูแลเรื่องการเรียนเรื่องการเงินก็พอแล้วหรือตอนที่อยากจะมีแฟนขอให้มีแฟนขอได้แต่งงานก็พอแล้วคือคิดแค่นี้แต่ไม่เคยคิดไปไกลว่าพระเจ้าเรียกเราไปคานาอันพระเจ้ามีแผนการที่ดีให้สำหรับเราบอกว่าขออยู่เพื่อคานาอันได้ไหมขออยู่เพื่อให้คนทั้งโลกเห็นพระสง่าราศีผ่านชีวิตของท่านได้ไหม แต่ christian หลายคนบอกว่า ขอแค่ เป็น christian ธรรมดาก็พอแล้วมานา mindset แค่มีกินมีใช้แค่รับพระพรอยู่ไปวันๆก็พอแล้วขอแค่ทำให้วันนี้ดีที่สุดถวายเกียรติพระเจ้าขอดูแลครอบครัวให้ดีสุดเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าก็พอแล้วมานา mindset พระเจ้าอยากให้เราเข้าคานาอันและมีคานาอัน mindset คานาอัน mindset คืออะไรก็ได้ที่พระเจ้าเรียกเราพร้อมที่จะเป็นผู้ใหญ่และพร้อมที่จะตอบสนองพระเจ้านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเรียก นี่คือสิ่งแรกที่เขาต้องเปลี่ยนวิธีคิดพระเจ้าต้องการอะไรจากเราเมื่อมานาหยุดเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนกรอบความคิด สิ่งที่สองพระเจ้าต้องการอะไรจากเราเมื่อมานาหยุดคนที่เป็นผู้ใหญ่ จะเข้าใจสิ่งนี้คือเขาเรียกว่าใช้หลักการมานาในการดำเนินชีวิต ใช้หลักการเบื้องหลังมานาในการดำเนินชีวิตในแผ่นดินที่3คือแผ่นดินคานาอัน ผมเล่าให้ฟังคืออะไร ตอนที่พระเจ้าให้มานากับคนอิสราเอล มีหลักการอยู่เบื้องหลัง และวันที่มานาหยุดตกหลักการนี้ควรจะเขาเรียกว่า continue ต่อ มานาไม่อยู่ในคานาอันแต่หลักการ3หลักการนี้ที่พระเจ้าให้เป็นเบื้องหลังของมานาควรจะติดตามเราไปสาเหตุที่พระเจ้าเลี้ยงดูมานา40ปีเพื่ออยากให้3หลักการนี้ เข้าไปอยู่ในเส้นเลือดของเขาเพื่อ3หลักการนี้จะตามเขาไปในวันที่มานาหยุดตกมานาหยุดตกไม่เป็นไรแต่3หลักการเบื้องหลังมานาควรไปต่อ ในชีวิตของผู้เชื่อ3หลักการนี้มีอะไรบ้างผมอ่านให้ฟังก่อน แล้วพระเจ้าตรัสกับโมเสสดูเถิดเราจะให้อาหารตกจากฟ้าท้องฟ้าดุจฝนสำหรับพวกเจ้าให้ประชาชนออกไปเก็บทุกวันพอกินเฉพาะวันหนึ่งหนึ่งเห็นไหมพอกินเฉพาะวันหนึ่งหนึ่งคือเผื่อใครไม่ได้ มีแค่เพียงพอในถิ่นทุรกันดารเพื่อเราจะลองใจเขาว่าเขาจะปฏิบัติตามโอวาทของเราหรือไม่ คือเพื่อจะลองใจว่าเขาจะเชื่อฟังเราไหม อันแรกนะครับคือจะไม่เก็บเยอะ อันที่สอง เขาจะวางใจไหมว่าพรุ่งนี้เราจะให้มานาตกอีกวันหนึ่งเห็นไหมครับเชื่อฟังกับวางใจสองหลักการนี้ มากไปกว่านั้น ในวันที่6เมื่อเขาเตรียมของที่จะเก็บมาอาหารนั้นจะเพิ่มเป็น2เท่าของที่เขาเก็บทุกวัน พูดง่ายๆพระเจ้ากำลังเตรียมบอกว่าวันศุกร์คือวันที่6เก็บเป็น2เท่าเพื่อวันสะบาโตจะไม่ต้องทำงาน ฉะนั้นเองหลักการมานามีอยู่3หลักการเบื้องหลังเชื่อฟังพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าบอกวางใจในการดูแลของพระเจ้า ว่าพระเจ้าจะดูแลท่าน พระเจ้าจะดูแลท่าน และ รักษาวันสะบาโต3หลักการ ถ้าท่านยึด3หลักการนี้ไว้ มานาไม่ตกไม่เป็นไร เพราะว่าพระพรจากแผ่นดินจะมีมากขึ้น มานาไม่ตกไม่เป็นไรพระเจ้ามีวิธีอวยพรคนของพระเจ้า ตลอดทั้งชีวิตของโยชูวา เขาย้ำ3หลักการนี้เสมอรักษาวันสะบาโต วางใจพระเจ้าพระเจ้าจะดูแลไม่เป็นไร รบเยริโคชนะไปแพ้เมืองไอกลับมาทบทวนเองไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปสู้ใหม่เพราะอะไรเชื่อฟังและวางใจ และรักษาวันสะบาโต สิ่งที่ท่านต้องการจากพระเจ้าคือน้ำพระทัยพระเจ้า ผมจำได้ว่าผมเรียนไม่เก่งสอบที่ไหนก็ไม่ติด แล้วก็สุดท้ายก็ต้องไปเรียนที่ราม แต่ก็ไปรู้จักพระเจ้ามากขึ้นที่มหาลัยรามแล้วก็พาคนหลายร้อยคนมารู้จักพระเจ้า พอถึงจุดหนึ่งเราเป็นผู้ใหญ่เรามองกลับไป ก็มองว่าใจสำคัญ คือถ้าเรามีใจกับพระเจ้าไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่พระเจ้ามีวิธีอวยพรพระเจ้ามีวิธีคืนเขาเรียกว่าคืนกำไร จำได้ไหมครับมีพระคำตอนหนึ่งบอกว่าวันที่ตั๊กแตนมาทำลายพืชผลของท่านแต่ถ้าใจท่านถูกต้องพระเจ้าจะคืนให้เป็น2เท่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับ christian ได้ พระเจ้าทำให้สิ่ง ดีเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่ดีได้ ถ้าใจเราถูกต้องรักพระเจ้า มานาจึงเตรียมอิสราเอลให้เตือนใจเขาว่าวันหนึ่งมานาจะไม่ตก แต่ขอให้รักษาวันสะบาโต ขอให้เชื่อฟังและวางใจ หลังจากที่เราเชื่อในพระเยซูพระเจ้าไถ่เราออกจากความมืดให้มีเสรีภาพเพื่อจะใช้เสรีภาพนั้นในการรับใช้พระเจ้าเข้าคานาอัน แต่ christian หลายคนมีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่ามานา mentality คือขอแค่นี้ก็พอแล้วไม่อยากได้มากกว่านั้น ขอแค่กายภาพมีพระพรพระพรฝ่ายวิญญาณไม่เป็นไรเพราะเรารอดแล้วบางคนก็คิดอยู่แค่นี้ มานาเล็งถึงพระพรและการจัดเตรียมการแสดงออกถึงความซื่อสัตย์ของพระเจ้าที่มีต่อคนของพระองค์ วันใดก็ตามที่ท่านมีประสบการณ์กับพระเจ้าพระเจ้าอวยพรท่านอาจจะเปลี่ยนเหมือนมานาพระพร เรื่องการเงินเรื่องครอบครัวเรื่องคู่ครอง ท่านอย่าลืมหลักการเบื้องหลังมานาเชื่อฟังวางใจรักษาวันสะบาโต แอพพลายแบบนั้นได้เหมือนกัน ผมเห็นหลายคนที่พระเจ้าอวยพรเขามากขึ้น แต่คนเหล่านั้นเริ่มเชื่อฟังพระเจ้าน้อยลง เริ่มขาดคริสตจักรเริ่มขาดกลุ่มสามัคคีธรรมเริ่มเปลี่ยนความวางใจจากพระเจ้าไปสู่งานจากพระเจ้าไปสู่ครอบครัวไปสู่ทรัพย์สินเงินทองไปสู่ธุรกิจ เขาลืมวันที่พระเจ้าส่งมานาไปตกที่หน้าบ้านของเขา เขาลืมวันที่พระเจ้าส่งมานาไปอยู่หน้าธุรกิจของเขาเขาลืมไปว่าแฟนที่เขาได้มาพระเจ้าก็ส่งมาให้ วันหนึ่งแทนที่จะถวายเกียรติพระเจ้าด้วยสิ่งที่มี แต่สุดท้ายก็มีชีวิตอยู่เพื่อแฟนอยู่เพื่อลูกอยู่เพื่อครอบครัวไม่ได้ผิดอะไร แต่มันไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักถ้าท่านให้พระเจ้ามาก่อนพระเจ้าช่วยดูแลครอบครัวของท่านด้วยถูกไหมครับช่วยดูแลธุรกิจการงานของท่านด้วยช่วยดูแลลูกของท่านด้วยดังนั้นเองเมื่อเรารักพระเจ้ามากขึ้นพระเจ้าช่วยเราให้เราเขาเรียกว่าสามารถอวยพรดูแลช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้น พี่คนนึงเปิดประตูข้างหลังให้หน่อยนะครับ อย่าลืมวันที่มานาตกอย่าลืมวันที่พระเจ้าช่วยกู้ท่าน อย่าลืมใช้เสรีภาพ ท่านถ้าหลายคนมีสิทธิ์เลือกได้เลือกใช้เสรีภาพในการรับใช้พระเจ้า โยชูวาบทที่10เป็นเหตุการณ์สุดท้ายอยากเล่าเรื่องสุดท้ายให้ฟังเป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่เป็นเหตุการณ์ที่โยชูวาต้องไปต่อสู้กับคน5ชนชาติในดินแดนคานาอัน ต่อสู้5ชนชาติ5ชนชาติรวมหัวกันจะจัดการโยชูวาโยชูวาก็ไปรบ และสิ่งที่โยชูวาอธิษฐานเป็นสิ่งที่น่าสนใจ โยชูวา10 12-14 แล้วโยชูวาก็กราบทูลพระเจ้าในวันที่พระเจ้าทรงมอบคนอาโมไรแก่คนอิสราเอลนั้นและท่านได้กล่าวต่อหน้าอิสราเอลว่าดวงอาทิตย์เอ๋ยจงหยุดนิ่งตรงเมืองกีเบโอนและดวงจันทร์เอ๋ยจงหยุดตรงต่อหุบเขาอายาโลน และดวงอาทิตย์ก็หยุดนิ่งดวงจันทร์ก็ตั้งเฉยอยู่จนประชาชาติได้แก้แค้นศัตรูของเขาสำเร็จ เรื่องนี้มิได้จารึกในหนังสือชาดอกในยาชาดอกหรือดวงอาทิตย์หยุดนิ่งอยู่กลางท้องฟ้าหารีบตกไปตามเวลาประมาณวันหนึ่ง วันที่พระเจ้าทรงสดับฟังเสียงของมนุษย์อย่างกับวันนั้นทั้งในสมัยก่อนและสมัยต่อมาไม่มีอีกแล้วเพราะพระเจ้าทรงต่อสู้เพื่อคนอิสราเอล มีการพยายามตีความพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าทำไมโยชูวาอธิษฐานแบบนั้น แนวความคิดแรกก็คือเป็นไปได้ว่าศัตรูมีมากและโยชูวาอยากจะรบให้ชนะจัดการให้พูดง่ายๆสู้กับความบาปสู้กับศัตรูอยากให้มันจบภายในวันเดียว และไม่อยากต่อสู้ในเวลากลางคืนเพราะเวลากลางคืนจะมองไม่เห็นถูกไหมครับฉะนั้นเอง ขอให้กลางวันมันยาวไปเรื่อยๆเพื่อมาอีกวันหนึ่งเพื่อเขาจะได้จัดการศัตรูคน5ชนชาติให้สำเร็จภายในวันเดียว ฟังแล้วก็ดูดีถูกไหมครับ แต่มีนักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเขาคิดว่าเขาไม่เชื่อว่านั่นคือเบื้องหลังของการอธิษฐาน คนอีกกลุ่มหนึ่งเขาเชื่อว่าวันต่อมาเป็นวันสะบาโต พูดง่ายๆคือถ้าโยชูวารู้ว่าลบวันนี้ยังไงชนะ5ชนชาติไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องหยุดแล้วตะวันจะตกดินแล้วต้องหยุดแล้วเพราะจะกลายเป็นวันซาบาโต โยชูวาต้องการจะรักษาวันซาบาโตต้องการจะรักษาหลักการเบื้องหลังมานา เขาขอให้เวลายาวขึ้นเพื่อเขาจะได้จัดการทุกอย่างให้เสร็จและเขาสามารถรักษาวันซาบาโตได้ผมเมื่ออ่าน commentary หลายอย่างผมว่าผมเชื่ออย่างหลังมากกว่า ว่าใจเขาอยากจะรักษาวันซาบาโต ใจของท่านเป็นยังไง นี่คือหลักการเบื้องหลังของมานา ข้างหน้าเราจะฟังต่อนะครับให้รายฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้ที่เราได้ฟังพระวจนะพระเจ้า อย่าให้เราลืมวันที่มานาตกอย่าให้เราลืมวันที่พระเจ้าช่วยเหลือเรา อย่าให้เราลืมเรื่องราวของโยชูวาที่เขาขอให้อัศจรรย์เกิดขึ้นเพื่อเขาจะมาโบสถ์ได้ที่เขาขอให้อัศจรรย์เกิดขึ้นเพื่อเขาจะรักษาวันสะบาโตได้ ถ้าพระเจ้าวันนั้นไม่หยุดดวงอาทิตย์เขาบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับมาลบกับพวกอาโมไลต์ใหม่ ในวันต่อมาขอรักษาสะบาโตก่อนแต่พระเจ้าก็ทำอัศจรรย์ และสิ่งนี้พระคัมภีร์บอกว่าไม่เคยเกิดอีกเลยเพราะใจของโยชูวาเลือกวันสะบาโตก่อน อวยพรเราช่วยเหลือเรา ที่เรายอมทุกสิ่งเพื่อพระเจ้าจะอยู่กับเราใช้เรามากขึ้นให้เราเป็นพระพร อยากมีเพียงพอ เดินกับพระเจ้าในคณะอัน ให้พระเจ้าเป็นคนอวยพรท่านดีกว่าที่ท่านไปแสวงหาด้วยกำลังของมนุษย์เอง ขอพระเจ้าอวยพรให้วันนี้คำพระเจ้าไปแตะใจเรา และหลายคนตัดสินใจเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนแผนของตัวเอง เพื่อถวายเกียรติพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระเจ้าอวยพรท่านนะครับ